ที่เหลือเขาค่อยไปตามๆกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลอยมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทเม็ดทรายทัวร์นะคะ
เม็ดทราย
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 ใช่ค่ะเม็ดทรายทัวร์
เม็ดทราย
หนูชื่อพรนะคะทำหน้าที่เป็นไกด์ของพี่ๆทุกท่านในวันนี้นะจ๊ะ น้องพร สวยที่สุดในหน้าน้ำอันดามัน
ต้องไปสู้กับน้องนุ้ยว่ะ
ไม่เถียงไม่โอเค ก่อนอื่นมันขอเล่าประวัติของบริษัทเม็ดทรายทัวร์โดยคร่าวๆก่อนนะคะ บริษัทเม็ดทรายทัวร์ค่ะ เปิดทำการมาแล้ว 29 ปีด้วยกันค่ะนะคะ29 ปีด้วยกันมาแล้วนะคะ เป็นบริษัทแรกที่ทำทัวร์ไปยังหมู่เกาะซิมิลันนะคะ เมื่อสมัยก่อนค่ะ เราใช้เรือหางยาวในการเดินทางค่ะ เรือหางยาวจะเป็นแบบนู้น หางยาวนะคะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมงด้วยกัน
โอ้
นะคะ 6 ชั่วโมงนะคะ
โห
เราก็ตัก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 กันไป 6 ชั่วโมงนะคะ ต่อมาค่ะเราเปลี่ยนมาเป็นเรือประมงดัดแปลง ซึ่งอยู่ทางด้านนี้
นี่เราจะไปกันใช่ไหม
สีเขียวแบบนี้เลย นะคะ ซึ่งเราจะไปแบบนี้ไม่ใช่
ชั่วโมง
3 ชั่วโมงค่ะ ใช้เวลา
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ณปัจจุบันเราเปลี่ยนมาใช้เป็นเรือสปีดโบ๊ท3เครื่องยนต์ทางด้านนี้นะคะ
3 ชั่วโมง
ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก20 นาทีนะจ๊ะถ้าไม่มีคลื่นไม่มีลมนะจ๊ะถ้าวันไหนมีคลื่นมีลมจะจัด2 ชั่วโมง ตรงนี้ยังไม่มีค่ะ ด้านนอก จะทราบได้
อาจจะ
เพราะว่าเมื่อวานมี เมื่อวานซืนมี วันนี้อาจจะไม่มีเดี๋ยวคนขอเป่าก่อน นะคะเป่าฟ้า <laughs> นะคะ จบไว้แค่นั้นค่ะประวัติ เราจะไปเกาะตาชัยเมื่อกี้หาเจอหรือยังคะเกาะตาชัยอยู่ตรงไหน หาเจอหรือยังเกาะตาชัยอยู่ทางทิศเหนือของหมู่เกาะซีมิลันค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจะอยู่เลยไปเลยบอร์ดไปเลยค่ะ
โอ้
เลยบอร์ดไปเลยค่ะ
ไว้ทำไมแล้วมีทำไมนะ
แต่เกาะตาชัยจะมีลักษณะคล้ายๆ กับเกาะปายูของเกาะซีมิลันนะจ๊ะซึ่งจะเป็นเกาะโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่กลางทะเลนะคะ เป็นเกาะที่จะมีหาดทรายอยู่ด้านเดียวเท่านั้นนะจ๊ะหาดทรายของที่นี่นะคะ มีความยาวประมาณ 700 เมตรด้วยกันนะคะ ซึ่งมีความขาวราวกับคอฟฟี่เมทจะไปตักทานเล่นนะคะ
อืม
ขอย้ำนะคะห้ามตักทานเล่น
ฟังดิ
ขาวขาวขาวอะไรขาวครีม
นะคะ
มา
โปรแกรมของเรานะคะ วันนี้นะคะ
ฟังก่อนก็ได้
ตอนจากการสังเกตแล้วพี่ๆจัดเต็มนะคะ
มันจะเปื้อนเหรอมา ถือมือเดียว
หน้าเป๊ะ
เอาคนละข้าง
ตาเป๊ะหน้าแน่นนะคะ อย่างนั้นพรขออนุญาตพาพี่ๆทุกท่านขึ้นไปถ่ายรูปบนเกาะตาชัยกันก่อนนะจ๊ะนะคะขึ้นหาดเลยก่อนอื่นฟันจะพาขึ้นไปหาดก็แล้วก็ให้พี่ๆรีแลกซ์ถ่ายรูปแชะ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 นะคะ ประมาณ เที่ยงตรงเราทานอาหารโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะทานอาหาร
นั่นทันบ่ายสงสัย
อาหารของที่นี่จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะของทางอุทยานจัดขึ้น แต่ของบริษัทเรานะคะ ของทุกๆ บริษัทจะมีบาร์น้ำคอยบริการอยู่นะของเราจะมีไอติม มีส้มตำแล้วก็มีขนมจีน มีขนมพื้นบ้าน มีน้ำผลไม้ มีชากาแฟ มีน้ำอัดลม ชาร้อนชาเย็นมี
พอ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 
น้ำเปล่า
พอแล้ว
<laughs> ของกินหนูเน้นของกินค่ะ อร่อยอร่อยไม่รู้ดูจากหุ่นไกด์ทำงานมา2 ปีค่ะ ขึ้นมา 20 โล
โอ้
ประสบความสำเร็จมากจริงๆนะคะใครบอกว่าว่ายน้ำทุกวันแล้วจะผอมไม่จริงค่ะหนูขอเถียง <laughs> นะคะ พอทานข้าวเสร็จปุ๊บตอน บ่ายโมงครึ่ง ค่ะมันจะพาไปชมพระเอกของเกาะตาชัยนะคะนั่นก็คือปูไก่จ้ะทำไมเราถึงเรียกว่าปูไก่เดี๋ยวพรจะไปบอกพี่ๆทุกท่านที่นู่นว่าทำไมถึงเรียกว่าปูไก่เพราะถ้าเกิดพรบอกที่นี่พรจะไม่มีข้อมูลใดๆที่จะเล่าให้พี่ฟังอีกแล้วนะจ๊ะค่ะพอ บ่ายโมงครึ่ง เดินดูปูไก่เสร็จปุ๊บพอจะให้พี่ๆถ่ายรูปกันอีกเพราะอีกจุดที่เราจะพาไปสิ้นสุดของการเดินป่าเนี่ยจะเป็นจุดที่สวย มากเหมาะแก่การ ถ่ายรูปนะจ๊ะเดินป่าเป็นทางเรียบๆค่ะไม่มีพวก กระเบื้องก็ทางทุกๆวันอุทยานจะเดินเข้าไปเก็บทุกวันนะจ๊ะ พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บประมาณ บ่าย 2:40 ค่ะ บ่าย 2:40 พรจะพาทุกๆท่านไปดำน้ำนะจ๊ะดูปลากันซึ่งถ้าเกิดวันนี้นะคะ ไม่มีคลื่นไม่มีลมพรจะพาไปชมปลานิมู นะคะแต่ถ้าเกิดมีคลื่นมีลมมาขออนุญาตพาพี่ๆทุกท่านไปเล่นทางด้านหลังของเกาะซึ่งจะเป็นจุดที่มีน้ำลึกที่สุดนะคะประมาณ10 เมตรด้วยกัน นะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเรามีชูชีพให้พี่ๆทุกท่านคอยบริการและมีพรเองซึ่งจะเป็นทุนให้พี่ๆได้คอย นะคะ และเสร็จจากดำน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านด้วยกันค่ะ
กลับบ้านเลยเหรอ
ค่ะกลับบ้านเลยค่ะพี่ไม่ต้องกลับโรงแรมค่ะ และค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะเกาะตาชัยอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันดังนั้นวันนี้ห้ามให้อาหารปลาโดยเด็ดขาดนะคะห้ามให้อาหารปลาโดยเด็ดขาดถ้าเกิดให้1ชิ้น 5,000 บาทนะจ๊ะ1ชิ้นนะคะ1ชิ้น 5,000 บาท
ไม่มีอะไรมาเลยนะ
พวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้ามอ้วกด้วยนะฮะ อ้วกปุ๊บหลายชิ้นเลยนะฮะ หลายชิ้นเลยนะ
แล้วข้อที่2คือห้ามเก็บเศษปะการังและเศษเปลือกหอยเพราะทรายที่เกาะตาชัยเป็นทรายชนิดพิเศษซึ่งเกิดจากการกัดกร่อนกันของ สาหร่ายใบมะกรูดและการเสียดสีกันของ ซากปะการังที่ตายแล้วนะจ๊ะ ข้อที่3ค่ะห้ามทิ้งขยะค่ะห้ามทิ้งขยะโดยเด็ดขาดเลยนะคะเช่นเดียวกัน 5,000 คนเหมาจ่ายนะคะ 5,000 จะไม่ได้เข้ากระเป๋าปอนนะเข้าอุทยานนะจ๊ะ แล้วก็ยังแน่นอนค่ะวันนี้เราเดินทางกับสปีดโบ๊ท3เครื่องยนต์แต่ว่าข้อนี้คงไม่สำคัญกับพวกพี่เพราะวันดูแล้วหน้าพวกพี่ยังเต่งตึงยังเด็กน้อยคงจะไม่มีใครสูบบุหรี่กันเนาะสปีดโบ๊ท3เครื่องยนต์แน่นอนเราไม่เดินทางด้วยน้ำเปล่านะจ๊ะเราดังนั้นในเรือเราจะมีน้ำมันมากกว่า600 ลิตรด้วยกันนะจ๊ะ ห้ามสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดถ้าเกิดเราสูบบุหรี่อาจจะทำให้ก่อเกิดประกายไฟแล้วดังนั้นเดี๋ยวพอจะมีไปประกันให้พี่เซ็นทุกคนนะคะ เราจะใช้ประกันโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะไม่เป็นภาระของลูกหลาน
เลย
ในเรือเราค่ะในเรือเรา มีเสื้อชูชีพคอยบริการอยู่นะคะ เสื้อชูชีพคอยบริการอยู่ใส่ลงเรือปุ๊บใส่เสื้อชูชีพเลยนะจ๊ะเพราะว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เวลาเล่นน้ำค่ะ เวลากระโดดลงจากท้ายเรือ ท้ายเรือเราจะมีเครื่องยนต์อยู่ 3 ตัว และมีใบพัด ใบพัดเนี่ยค่ะมีค่อนข้างที่จะคมนิดนึงนะคะ ลงน้ำปุ๊บพยายามตีตัวให้ออกห่างจากท้ายเรือเลย เพราะว่า
โดนมาแล้ว
อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บนะคะ
โดนมาแล้ว
แล้ววันนี้ถ้าเกิดเล่นน้ำ
เก๋อะไม่ใช่หมายว่าตอนใบพัดอะ
นะคะถ้าเกิดบางจุดมันอาจจะไปเจอปะการังที่อยู่ใกล้ๆเรานะจ๊ะ
โดนมาแล้ว ครั้งที่แล้วไม่ใช่ตอนนี้
พยายามเก็บเท้ากันนิดนึง เพราะว่า1ป้องกันตัวพี่เอง ข้อ2ประกัน ป้องกันพวกปะการัง ปะการังเนี่ยค่ะพี่ทราบไหมคะว่าเราไปเหยียบไปย่ำเขาแค่ไม่กี่วินาทีเขาก็สามารถหักพังได้ แต่ในระยะเวลาในการเจริญเติบโตของเขา1 ปี1 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ดังนั้นช่วยกันรักษาสมดุลของธรรมชาติด้วยนะคะโอเคค่ะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งรองเท้า ก่อนลงเรือปอนขอริบรองเท้าทุกๆท่านนะคะ
ลิก อ๋อลิก
ริบเลยนะคะ ตอนเย็นปอนมาเรียกค่าไถ่ค่ะ
ไปใส่
ทุกคู่ราคาเท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ปอนเก็บคู่ละ20 โอ้ไม่ปอนล้อเล่นค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บรองเท้านะคะ ใส่ในถุงไว้ด้วยกันนะคะเพราะว่าบนเกาะตาชัยเราไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้า เพราะว่าพรโดยส่วนตัวพอแล้ว ในทุกวันเนี่ยค่ะ เราไม่รู้ว่าเราไปเหยียบไปย่ำสิ่งปฏิกูลอะไรมาบ้าง อาจจะเป็นคราบน้ำมัน ถ้าเกิดเราไปเหยียบไปย่ำกันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะคราบน้ำมันพวกนั้นเนี่ยค่ะจะไปติดสะสมสะสมกันอยู่บนชายหาดนะคะ มันก็จะช้ำ พอเรียกว่าหาดมันจะช้ำนะจ๊ะแล้วมันก็จะไม่มีหาดขาวๆให้เราเหยียบแล้วนะจ๊ะ พี่ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรไหมจ๊ะ ไม่มีนะคะ งั้นเราเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เรือสีแดงนี่ค่ะ
ลำนี้
เดี๋ยวอันนี้
ไป
เออ